ความเงียบคือคำตอบ เมื่อคำพูดไม่อาจไขปัญหา สิ่งที่คุณจะได้จากการฟังเนื้อหานี้ 1. เข้าใจพลังของความเงียบในพระพุทธศาสนา 2. เรียนรู้วิธีจัดการกับความวุ่นวายภายในจิตใจ 3. ค้นพบเคล็ดลับการพัฒนาตนเองผ่านการฝึกความเงียบ 4. เข้าใจโทษของการพูดมากและประโยชน์ของการฟังอย่างตั้งใจ 5. ได้แรงบันดาลใจในการปฏิบัติธรรมและพัฒนาจิตใจ มีตำนานเล่าขานในหมู่ชาวพุทธ เรื่องราวของวัดใหญ่แห่งหนึ่งในหมู่บ้านเล็กๆ ที่นั่นมีอาจารย์ชื่อดังทางพุทธศาสนาอาศัยอยู่ ในบรรดาลูกศิษย์ทั้งหลาย มีคนหนึ่งที่ชอบพูดไม่หยุดปาก เขาเที่ยวไปทั่ววัดเล่าเรื่องโน้นเรื่องนี้ ไม่ว่าจะไปบิณฑบาตที่บ้านไหน ก็ต้องมีเรื่องใหม่ๆมาเล่าให้เพื่อนฟังทุกครั้ง นิสัยชอบนินทาว่าร้ายคนอื่นก็มี แถมยังชอบยกตัวเองว่าเก่งกว่าใคร พยายามทำตัวดีต่อหน้าอาจารย์ แต่ลับหลังก็ไม่เว้นที่จะพูดถึงคนอื่นในแง่ลบ เขามักจะอวดอ้างว่าตัวเองเป็นลูกคนรวย ถ้าอยากจะใช้ชีวิตสบายๆก็ทำได้ แต่เลือกที่จะมาบวชเพื่อค้นหาสัจธรรม เพื่อรู้จักตัวเองเพื่อเข้าใจชีวิต จึงถือว่าการเสียสละของเขายิ่งใหญ่กว่าใครๆ วันหนึ่งอาจารย์เรียกลูกศิษย์ทุกคนมาประชุม และประกาศว่า พวกเธอทุกคนต้องตั้งปณิธานอะไรสักอย่าง และรักษามันให้ได้ตลอด1 เดือน นี่จะช่วยเสริมสร้างพลังใจและความเข้มแข็งภายใน ใครทำไม่ได้ก็ต้องกลับไปใช้ชีวิตแบบเดิมๆ ลูกศิษย์แต่ละคนต่างตั้งปณิธานตามกำลังของตน แต่ลูกศิษย์คนที่ชอบพูดมากคนนั้น กลับเดินตรงไปหาอาจารย์ที่กุฏิ เขาบอกว่า ผมไม่อยากตั้งปณิธานเล็กๆน้อยๆ ผมอยากได้ปณิธานที่ยิ่งใหญ่สมกับตัวผม อาจารย์ช่วยบอกผมหน่อยว่าควรตั้งปณิธานอะไรดี อาจารย์ยิ้มและถามกลับว่า เธอแน่ใจหรือว่าจะทำได้ บางทีมันอาจจะยากเกินไปสำหรับเธอก็ได้นะ ลูกศิษย์ยืนยันว่าไม่หรอกครับอาจารย์ อาจารย์สั่งอะไรมาผมทำได้หมด ผมรับรองว่าจะทำให้สำเร็จแน่นอน อาจารย์จึงบอกว่าถ้าอย่างนั้น ปณิธานของเธอคือห้ามพูดเป็นเวลา1 เดือน ไม่ให้มีคำพูดหลุดออกจากปากเลยแม้แต่คำเดียว ลูกศิษย์ถึงกับอึ้ง อาจารย์ครับแค่นี้เองหรือ มันง่ายเกินไปไหมให้ผมทำอะไรที่ยากกว่านี้ไม่ได้หรือ อะไรที่ท้าทายความสามารถของผมหน่อย อาจารย์ตอบกลับว่า เอาล่ะลองทำให้ได้ก่อน แล้วค่อยมาคุยกันใหม่ ลูกศิษย์จำใจรับปณิธานนั้น เขาเริ่มเงียบทันทีและเดินออกจากกุฏิอาจารย์ไป วันแรกผ่านไปอย่างง่ายดาย แต่พอถึงวันที่สองความอึดอัดก็เริ่มก่อตัว วันที่สามความหนักอึ้งในใจเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ พอถึงวันที่สี่เขารู้สึกกระวนกระวายแปลกๆ เพราะเพื่อนๆในวัดยังคงพูดคุยกันตามปกติ เขาอยากจะเข้าไปร่วมวงสนทนา อยากจะแสดงความคิดเห็นของตัวเอง แต่ปณิธานที่ตั้งไว้ทำให้ทำไม่ได้ เวลาผ่านไปอีกหลายวัน ลูกศิษย์คนนั้นเริ่มป่วย หัวเหมือนจะระเบิด ไม่อยากกินไม่อยากดื่ม เขารู้สึกเหมือนกำลังจะบ้า หายใจไม่ออกอึดอัดไปหมด สุดท้ายเขาทนไม่ไหว ต้องไปหาอาจารย์ที่กุฏิอีกครั้ง พอเห็นหน้าอาจารย์ เขาก็ร้องไห้โฮออกมาทันที พร้อมกับพูดว่า ผมทนไม่ไหวแล้วครับอาจารย์ ผมขอยอมแพ้ผมทำไม่ได้จริงๆ อาจารย์ยิ้มอย่างเมตตาและถามว่า เธอรู้สึกอย่างไรบ้างในช่วงที่ผ่านมา ลูกศิษย์ตอบว่ามันทรมานมากครับ ผมรู้สึกเหมือนถูกขังอยู่ในกรงขังที่มองไม่เห็น ความคิดในหัวมันวุ่นวายไปหมด อยากพูดแต่ก็พูดไม่ได้ มันเหมือนจะระเบิดออกมาตลอดเวลา อาจารย์พยักหน้าและกล่าวว่า นั่นแหละคือบทเรียนที่สำคัญ เธอเคยสังเกตไหมว่าตอนที่เธอพูดมาก เธอไม่เคยรู้สึกอึดอัดแบบนี้เลย ลูกศิษย์นิ่งคิดและตอบว่า จริงด้วยครับผมไม่เคยรู้สึกแบบนี้มาก่อน อาจารย์จึงอธิบายต่อว่า นั่นเพราะเธอปล่อยให้ความคิดและคำพูดไหลออกมา โดยไม่เคยกลั่นกรองหรือพิจารณามันเลย เธอพูดทุกอย่างที่ผุดขึ้นมาในหัว โดยไม่คิดถึงผลกระทบที่จะตามมา แต่พอเธอต้องเงียบ เธอถึงได้เห็นว่าในใจของเธอมีอะไรอยู่บ้าง ความคิดที่วุ่นวาย ความอยากพูดอยากเล่า ความต้องการที่จะแสดงตัวตน ทั้งหมดนี้คือสิ่งที่อยู่ในใจเธอตลอดเวลา ลูกศิษย์ฟังด้วยความสนใจและถามว่า แล้วผมควรทำอย่างไรดีครับอาจารย์ อาจารย์ตอบว่า เธอต้องเรียนรู้ที่จะอยู่กับความเงียบให้ได้ ไม่ใช่แค่ความเงียบภายนอก แต่รวมถึงความเงียบภายใน ลองสังเกตความคิดของตัวเอง แต่ไม่ต้องไปจมอยู่กับมัน ปล่อยให้มันผ่านไป เหมือนเมฆที่ลอยผ่านท้องฟ้า เมื่อเธอทำได้ เธอจะพบว่าความสงบที่แท้จริงอยู่ในใจของเธอเอง ไม่ใช่อยู่ในคำพูดหรือการกระทำภายนอก ลูกศิษย์ฟังด้วยความเข้าใจมากขึ้น และถามต่อว่า แล้วการพูดมันเป็นสิ่งไม่ดีหรือครับ อาจารย์ส่ายหน้าและตอบว่า ไม่ใช่อย่างนั้น การพูดไม่ใช่สิ่งไม่ดี แต่การพูดโดยไม่คิด หรือพูดมากเกินไปต่างหากที่เป็นปัญหา พระพุทธเจ้าสอนให้เราพูดแต่สิ่งที่เป็นประโยชน์ พูดในเวลาที่เหมาะสมและพูดด้วยความเมตตา การรู้จักเงียบจะช่วยให้เราเห็นคุณค่าของคำพูด และใช้มันอย่างมีสติมากขึ้น ลูกศิษย์พยักหน้าเข้าใจและถามต่อว่า แล้วผมจะฝึกฝนต่อไปอย่างไรดีครับ อาจารย์ยิ้มและตอบว่า เริ่มจากการฝึกนั่งสมาธิทุกวัน ให้เวลากับตัวเองในการอยู่กับความเงียบ ฝึกฟังคนอื่นพูดโดยไม่ขัดจังหวะ พยายามเข้าใจความรู้สึกของเขา และที่สำคัญก่อนจะพูดอะไร ให้ถามตัวเองก่อนว่าสิ่งที่จะพูดนั้นจำเป็นหรือไม่ เป็นประโยชน์หรือไม่และเหมาะสมกับเวลานี้ไหม ลูกศิษย์รู้สึกซาบซึ้งในคำสอนของอาจารย์ เขากราบขอบคุณและสัญญาว่าจะนำไปปฏิบัติ นับจากวันนั้นลูกศิษย์คนนั้นก็เปลี่ยนไป เขาพูดน้อยลงแต่ฟังมากขึ้น คำพูดของเขามีน้ำหนักและเป็นประโยชน์มากขึ้น เขาเริ่มเข้าใจคุณค่าของความเงียบ และพบว่ามันเป็นครูที่ยิ่งใหญ่ที่สุด เรื่องราวของลูกศิษย์คนนี้แพร่สะพัดไปทั่ววัด หลายคนเริ่มสนใจและอยากลองฝึกความเงียบบ้าง วันหนึ่งมีลูกศิษย์อีกคนเข้ามาถามอาจารย์ว่า อาจารย์ครับทำไมความเงียบถึงสำคัญนักล่ะ อาจารย์ยิ้มและตอบว่า ลองนึกถึงสระน้ำที่มีคลื่นซัดไปมา เราจะเห็นภาพสะท้อนของตัวเองได้ชัดหรือไม่ ลูกศิษย์ตอบว่าไม่ชัดหรอกครับเพราะว่าน้ำมันกระเพื่อมอยู่ตลอด อาจารย์พยักหน้าและกล่าวต่อ แต่ถ้าน้ำนิ่งสงบไม่มีคลื่น เราจะเห็นภาพสะท้อนได้ชัดเจนใช่ไหม ลูกศิษย์เริ่มเข้าใจและตอบว่าใช่ครับ อาจารย์จึงอธิบายว่า จิตใจของเราก็เหมือนกับสระน้ำ ถ้ามันวุ่นวายเต็มไปด้วยความคิดและคำพูด เราจะไม่สามารถเห็นความจริงได้ชัดเจน แต่เมื่อเราฝึกความเงียบ จิตใจของเราจะค่อยๆสงบลง เหมือนผิวน้ำที่นิ่ง เราจะเริ่มเห็นตัวเองและโลกรอบตัวได้ชัดเจนขึ้น ลูกศิษย์ถามต่อว่า แล้วมันจะช่วยอะไรเราได้บ้างครับ อาจารย์ตอบว่า ความเงียบช่วยให้เรามีสติมากขึ้น เราจะเริ่มสังเกตเห็นสิ่งต่างๆ ที่เราไม่เคยเห็นมาก่อน เราจะเข้าใจตัวเองมากขึ้น รู้ว่าอะไรคือสิ่งที่เราต้องการจริงๆ ไม่ใช่แค่สิ่งที่สังคมบอกให้เราต้องการ เราจะมีความอดทนมากขึ้น ไม่หุนหันพลันแล่นเหมือนแต่ก่อน เพราะเรามีเวลาคิดก่อนที่จะพูดหรือทำอะไร และที่สำคัญเราจะมีความสุขมากขึ้น เพราะเราไม่ต้องวิ่งตามเสียงวุ่นวายในหัวตลอดเวลา ลูกศิษย์ฟังด้วยความสนใจและถามต่อว่า แล้วเราจะฝึกความเงียบได้อย่างไรบ้างครับ อาจารย์ยิ้มและตอบว่า จริงๆมีหลายวิธี แต่วิธีง่ายๆที่ทำได้ทุกวันคือ 1. ตื่นเช้าขึ้นสัก 15 นาที แล้วนั่งเงียบๆสังเกตลมหายใจของตัวเอง 2. ก่อนนอนปิดโทรศัพท์ปิดทีวี แล้วนั่งทบทวนสิ่งที่เกิดขึ้นในวันนี้อย่างเงียบๆ 3. ระหว่างวันลองหาเวลาสัก 5 นาที เพื่อนั่งเงียบๆไม่ทำอะไรเลยแค่อยู่กับตัวเอง 4. เวลาคุยกับใครลองฟังอย่างตั้งใจ โดยไม่คิดว่าจะตอบอะไรแค่ฟังอย่างเดียว 5. ลองทำกิจกรรมที่ไม่ต้องใช้เสียงบ้าง เช่นวาดรูปปลูกต้นไม้หรือเดินเล่นในสวน ลูกศิษย์พยักหน้าเข้าใจและถามต่อว่า แล้วถ้าเราทำไม่ได้ล่ะครับ บางทีก็รู้สึกกลัวความเงียบ อาจารย์ตอบว่า นั่นเป็นเรื่องปกติ เพราะเราไม่คุ้นเคย แต่ไม่ต้องกลัวค่อยๆทำไปทีละนิด เริ่มจากแค่1 นาทีก็ได้ แล้วค่อยๆเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ จำไว้ว่าความเงียบไม่ใช่ศัตรู แต่เป็นเพื่อนที่จะช่วยให้เราเข้าใจตัวเองมากขึ้น ลูกศิษย์ยิ้มและกล่าวขอบคุณอาจารย์ ก่อนจะลาไปด้วยความตั้งใจที่จะลองฝึกความเงียบ อาจารย์มองตามด้วยรอยยิ้ม และคิดในใจว่า ความเงียบคือครูที่ยิ่งใหญ่ที่สุด ถ้าเรารู้จักฟังมัน หลายเดือนผ่านไป ลูกศิษย์หลายคนในวัดเริ่มเปลี่ยนแปลง พวกเขาพูดน้อยลงแต่ฟังมากขึ้น บรรยากาศในวัดเริ่มสงบและมีความสุขมากขึ้น วันหนึ่งมีชาวบ้านมาที่วัด เขาสังเกตเห็นความเปลี่ยนแปลงนี้ จึงเข้าไปถามอาจารย์ว่า หลวงพ่อครับทำไมวัดนี้ถึงดูสงบผิดปกติ หลวงพ่อมีเคล็ดลับอะไรหรือเปล่าครับ อาจารย์ยิ้มและตอบว่า ไม่มีเคล็ดลับอะไรหรอก เราแค่ฝึกฟังเสียงของความเงียบกัน ชาวบ้านงุนงงฟังเสียงของความเงียบ มันเป็นยังไงหรือครับ อาจารย์จึงชวนชาวบ้านไปนั่งใต้ต้นไม้ใหญ่ แล้วบอกว่าลองนั่งเงียบๆสักครู่นะ แล้วฟังว่าได้ยินอะไรบ้าง ชาวบ้านทำตามนั่งเงียบอยู่พักใหญ่ แล้วตอบว่า ผมได้ยินเสียงนกร้องเสียงลมพัดใบไม้ เสียงแมลงเล็กๆและเสียงหัวใจเต้นของตัวเอง อาจารย์พยักหน้าและกล่าวว่า นั่นแหละคือเสียงของความเงียบ มันไม่ได้เงียบจริงๆหรอก แต่มันเงียบพอที่จะให้เราได้ยินสิ่งสำคัญ เมื่อเราเงียบลงเราจะได้ยินเสียงของธรรมชาติ ได้ยินเสียงของตัวเอง และบางทีอาจได้ยินเสียงของสัจธรรม ชาวบ้านเริ่มเข้าใจและถามต่อว่า แล้วมันจะช่วยให้มีความสุขได้ยังไงครับ อาจารย์ตอบว่า ลองคิดดูสิเวลาเรามีปัญหา เรามักจะคิดวนไปวนมา หรือพูดซ้ำไปซ้ำมา แต่ไม่เคยหยุดฟังตัวเองเลย แต่ถ้าเราหยุดพูดหยุดคิดแล้วเงียบลง เราอาจจะได้ยินคำตอบที่อยู่ในใจเรามาตลอด ความสุขไม่ได้อยู่ที่การได้พูดทุกอย่างที่อยากพูด แต่อยู่ที่การรู้ว่า เมื่อไหร่ควรพูด เมื่อไหร่ควรเงียบ ชาวบ้านพยักหน้าเข้าใจ และถามว่า แล้วผมจะเริ่มฝึกยังไงดีครับ อาจารย์ยิ้มและตอบว่า เริ่มจากเรื่องง่ายๆก่อน เช่นตื่นเช้ามา ลองนั่งเงียบๆสัก5 นาทีก่อนจะเริ่มวันใหม่ หรือก่อนนอนลองปิดทีวีปิดโทรศัพท์ แล้วนั่งทบทวนสิ่งดีๆที่เกิดขึ้นในวันนี้ เวลาคุยกับใครลองฟังให้จบก่อน ไม่ต้องรีบแย่งพูด ไม่ต้องคิดว่าจะตอบอะไร แค่ฟังอย่างตั้งใจ และที่สำคัญอย่ากลัวความเงียบ มันไม่ใช่ศัตรูแต่เป็นเพื่อนที่จะช่วยให้เราเข้าใจชีวิตมากขึ้น ชาวบ้านรู้สึกซาบซึ้งในคำสอน เขาขอบคุณอาจารย์และสัญญาว่าจะลองฝึก ก่อนกลับบ้าน ชาวบ้านหันมาถามอาจารย์อีกครั้ง หลวงพ่อครับถ้าผมฝึกแล้วได้ผล ผมจะกลับมาเล่าให้หลวงพ่อฟังนะครับ อาจารย์ยิ้มและตอบว่า ไม่ต้องหรอก ถ้าได้ผลจริง ฉันจะรู้ได้จากความเงียบของเธอเอง เวลาผ่านไปหลายเดือน ชาวบ้านคนนั้นกลับมาที่วัดอีกครั้ง คราวนี้เขาดูสงบและมีความสุขมากขึ้น เขาเข้าไปกราบอาจารย์และนั่งลงอย่างสงบ ไม่พูดอะไรเลย แค่ยิ้มอย่างมีความสุข อาจารย์มองดูเขาและยิ้มตอบ ทั้งสองนั่งเงียบอยู่พักใหญ่ ก่อนที่ชาวบ้านจะเอ่ยปากพูดว่า หลวงพ่อครับผมเข้าใจแล้ว ว่าทำไมความเงียบถึงสำคัญ อาจารย์พยักหน้าและถามว่า เธอได้เรียนรู้อะไรบ้างล่ะ ชาวบ้านตอบว่า ผมเรียนรู้ว่า ความเงียบไม่ใช่การไม่มีเสียง แต่เป็นการฟังอย่างลึกซึ้ง ผมเริ่มได้ยินเสียงของธรรมชาติชัดขึ้น ได้ยินเสียงของคนรอบข้างชัดขึ้น และที่สำคัญ ได้ยินเสียงของตัวเองชัดขึ้น ผมเริ่มเข้าใจว่าทำไมเราถึงพูดมาก เพราะเรากลัว เรากลัวความเงียบ เรากลัวที่จะอยู่กับตัวเอง แต่พอผมกล้าที่จะเงียบ ผมกลับพบว่ามันไม่น่ากลัวเลย กลับทำให้ผมสงบและมีความสุขมากขึ้น อาจารย์ยิ้มและถามต่อว่า แล้วมันเปลี่ยนชีวิตเธอยังไงบ้าง ชาวบ้านตอบว่า ผมทะเลาะกับภรรยาน้อยลง เพราะผมฟังเธอมากขึ้น และเข้าใจเธอมากขึ้น ลูกๆก็เริ่มเปิดใจคุยกับผมมากขึ้น เพราะผมไม่ด่วนตัดสิน หรือรีบสั่งสอนพวกเขาทันที ที่ทำงานผมแก้ปัญหาได้ดีขึ้น เพราะผมใจเย็นลง คิดก่อนพูดมากขึ้น และที่สำคัญ ผมรู้สึกว่าตัวเองมีความสุขมากขึ้น ไม่วุ่นวายกับเรื่องไร้สาระเหมือนแต่ก่อน อาจารย์พยักหน้าด้วยความพอใจและกล่าวว่า นั่นแหละคือพลังของความเงียบ มันไม่ได้ทำให้เราโง่หรืออ่อนแอลง แต่ทำให้เราฉลาดและเข้มแข็งขึ้น เมื่อเรารู้จักเงียบ เราจะรู้ว่าเมื่อไหร่ควรพูด และเมื่อเราพูด คำพูดของเราจะมีพลังมากขึ้น ชาวบ้านพยักหน้าเห็นด้วยและถามว่า แล้วต่อจากนี้ผมควรทำอะไรต่อครับ อาจารย์ยิ้มและตอบว่า จงรักษาความเงียบนี้ไว้ ไม่ใช่แค่ความเงียบภายนอก แต่รวมถึงความเงียบภายใน และอย่าลืมแบ่งปันสิ่งที่เธอได้เรียนรู้ ให้กับคนรอบข้าง บางทีความเงียบของเธอ อาจเป็นบทเรียนที่ดีที่สุดสำหรับพวกเขา ชาวบ้านกราบขอบคุณอาจารย์ ก่อนจะลุกขึ้นยืนและเดินจากไปอย่างสงบ อาจารย์มองตามด้วยรอยยิ้ม และคิดในใจว่า ในความเงียบ เราจะได้ยินเสียงของปัญญา และในปัญญา เราจะพบความสงบที่แท้จริง ก็จบแล้วสำหรับเนื้อหานี้ ส่วนตัวแอดมินผมชอบเนื้อหานี้มากๆ และหวังว่าท่านผู้ฟังจะชอบด้วยเช่นเดียวกัน คุณได้เรียนรู้อะไรจากเนื้อหานี้บ้าง ลองคอมเมนต์สั้นๆด้านล่าง เพื่อเป็นประโยชน์ต่อผู้อ่านคนอื่นๆ จากปัญญาของท่านที่ตกผลึกได้ สุดท้าย อย่าลืมกดไลค์กดแชร์สำหรับใครที่เพิ่งเข้ามาฟังใหม่เป็นครั้งแรก อย่าลืมกดติดตามช่อง สรุปสั้น และกดกระดิ่งไว้ด้วย เวลามีเนื้อหาใหม่ๆ จะได้เด้งแจ้งเตือนให้คุณทันที สุดท้ายขออวยพรให้เป็นวันที่ดีของผู้ฟังทุกท่าน ได้ยินเสียงสุขสงบและสัจธรรมในจิตใจของท่าน สวัสดีครับ